ผ้าไทยวันศุกร์สุขกับผ้าไทย จริงๆแล้วตั้งแต่อธิการบดีหลายๆสมัยที่ผ่านมาก็ส่งเสริมการใส่ผ้าไทยในวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยทางมหาวิทยาลัยก็จะเชิญชวนให้เราใส่ผ้าไทยส่วนหนึ่งเราก็มีคณะศิลปกรรมศาสตร์ด้วยที่ดูแลเรื่องผ้าคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อสารต่างๆเนี่ยจะดูแลเรื่องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมเหล่านี้มันกลับมาเป็นอัตลักษณ์อันหนึ่งซึ่งเป็นเป็นแบรนด์สำคัญของมศวด้วยการเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคนที่เขาไม่รู้จักเราพอนึกถึงคณะที่มีดูแลเรื่องผ้าเนี่ยก็นึกถึงคณะผู้บริหารเช่นคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญถึงถึงขั้นว่าละครหลายเรื่องเนี่ยท่านก็ไปดูแลเรื่องผ้า ชุดไทยที่ที่ถ่ายทำอันนี้ผมว่าเป็นความภูมิใจ